ค่ะทุกคนวันนี้นะคะนัทจะพาทุกคนไปตามหาสิ่งที่นัท ต้องการมากเพราะว่ามันมีผลต่อโครงงานจบของนัทนะคะ ก็คือลูกฟักข้าวซึ่งเราหาแถวบ้านเราอะไม่มีเลยเราจะไปที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าถ้าไปที่นั่นต้องเจอแน่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ตลาดน้ำ มีลูกฟักข้าวให้เราไปสอยมาไหม โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ตลาดเลยค่ะ นะคะที่ตลาด เราเข้าผิดทางนะคะ เนื่องจากข้างหน้ารถมันเต็มก็เลยต้องเข้าทางนี้ เฮ้ยอยู่กับเพื่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะตามหา ฟักข้าวได้ที่ไหน โอเค ไป
สละไหมจ้ามะพร้าวหวานหวานเลยจ้า
แต่เขาไม่มีลูกนะ
ไม่หมายถึงให้เดินไปเรื่อย
โอ้ยอยากได้ต้นเนี้ยน่ารัก
ๆอุ้ยกระบองเพชรน่ารักว่ะ
ร้อย ฟักข้าวลูกอะไรคะ
เท่าไหร่นะ
สามสิบฟักใหญ่อันใหญ่อะ
มันจะมีถึงเดือนไหนอ่ะ มันมาเรื่อยๆไหมคะปลาข้าวอ่ะ ก็เป็นช่วงๆนะ
พอแล้วนะคะฟักข้าวของเรา
นี่หนัก ร้านป้าแน่เลยมีร้านเดียวใช่ปะ ร้านป้าเนี่ยก็มีไง หนูเห็นอยู่ในเพจ ใช่ใช่ที่ลงมาแล้ว ใช่ เองหรือว่ามันสามารถเก็บได้เหรอคะ ได้ คน
เห็นไหม นี่คือลูกของมัน เราไม่รู้ว่าต้นมันใหญ่ขนาดนี้ เอาต้นไหนเลือกเลย
มันต้องตัดได้ต้องรออาทิตย์หน้าพี่ เรื่องมันอยู่ที่ว่า
นี่เพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการวันแรกนะคะเนี่ย หลังจากที่ปิดตัวเพราะโควิด โอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยอะ เอาปะ เราจะพาเข้าไปกิน โกโก้กันไป ชิว ตะเกียงปะ
อืม ก็ต้องให้มันเข้ากัน
เพื่อนหิวเพื่อนหิว
ก็เอา
นี่โชว์กินแม่งสามนะฮะ
อันนี้มาก่อน ก็อันนี้ใส่
อร่อยปะ
สุด
โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินต่อบ้าง
ๆแซ่บไหม
ยากันยุงสมุนไพรนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ฟักข้าวมาเป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe และกดแชร์คลิปได้นะฮะ บ๊ายบาย